มัน buff ยังไงวะกูอยากรู้ไอ้เหี้ย
บัฟใคร
ไอ้ buff skill นั้นอ่ะที่มันไอ้เหี้ยเก็บ
เรียบร้อยน้อง เรียบร้อยน้องเรียบร้อยกูนี่เรียบร้อยไปสวย
จงเผาผลาญทุกปฏิแล้วทำไมกูโดนอยู่คนเดียวเลย
ตาย
ตาย
เชี่ยถ้ามันยืนอยู่นานกว่านั้นนะเทปกันไฟ เฮ้ย
กูตายเลยไอ้สัตว์
เอาเทปกันไฟซ้ำเทปกันไฟซ้ำ เอ้ยระวังเทปกันไฟไว้ดีนะวินวันว่าก็เคยอยู่อันดับ1ของ 2v2 นะ
ควายติดเกมเฉยมึงเล่นโคตรโง่เลยเหี้ยเทปกันไฟไหนไอ้สัตว์ กูด่าเลย
เอ้ย มึงด่าเขาได้ยังไงมึงให้เกียรติเขาหน่อยเฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงแค่ติดเกมเฉยไอ้สัตว์คนมึงอะติดเกมไอ้เหี้ยคนบ้านพ่อมึงเล่น ABA พันกว่าตาไอ้เหี้ยต่อเดือนไอ้สัตว์
บุรุษปริศนาอย่าเลิกเล่นไป1 ปีเสือกเก่งกว่าเดิมไปเลย
แล้วมึงไม่ช่วยกูตีวะไอ้สัตว์
ก็กูนึกว่ามึงจะด่าสแลมไอ้เหี้ย
ได้หมดยัง กูเปิดนะ
ยัง เหลือต้องเยอะเลยเมื่อกี้ มึงให้มันฆ่ากูเลยเนี่ย กูจะได้หมดเร็วขึ้นนะกูตาย2
กูเปิดเลยนะเอ้ยมึงกด2ก่อนดีค่อยเปิด
เดี๋ยว ไอ้นี่ยืนนิ่งไอ้นี่ยืนนิ่งไอ้นี่ยืนนิ่ง กูเปิด2นะ
เออเออเออเทปเทปเทป
มึงเปิดสักทีดิ
เทปเทป
เหี้ยหยุดเวลาเอ้ยมันยังอยู่วิน เฮ้ยเหี้ยมันยังอยู่ อ่ะนางปล่อยบล็อกดิน่าจริงไปบล็อกอันน่าจริงไปบล็อกไม่ปล่อยบล็อกก็ตาย เฮ้ยเหี้ยตกใจสัส ไอ้มันกลัวมันกลัวไฟมันกลัวไฟเหี้ยมึงไปไหน
มึงดึงไปกับเมาได้ใช่ปะ
ไม่ได้มันเปิดอย่างนี้เลยเหี้ย ไปไหนน้อง
มันจะกระโดดเข้าตัวตายเทป
เผา เอ้า
กระโดดทำเหี้ยอะไรวะ ปิดไฟก่อนที่เทป
มันปิดไม่ได้ไอ้สัตว์
มันรอ
มึงเปลี่ยนเพลงดิไอ้สัส
เอ้ยกูตัดเจอมาเลยเว้ยเพลงอังกฤษเบอร์
ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้มานั่งเปิด ABA ทั้งวันทั้งคืนเปลืองไฟไอ้สัส
อย่างนี้ได้เลย จัดไป
ได้เลยแม่มึงอ่ะ มึงหยุดพิมพ์นี่สัตว์เหี้ยมึงเล่นหลัดกูทีไรมึงพิมพ์ไม่หยุดเลยเหี้ยเป็นคุยอะไรมึงเนี่ยไอ้สัตว์นี่แม่งตอนอยู่หลัดตัวเองไม่เคยพิมพ์เลยเหี้ย
เดิมแบบไม่เป็นไรไงมาวินไอ้สวยสวย
ไม่โดนแบนไม่เป็นไรมันพวกมึงดูกูโดนมายิ่งบ่อยแล้วมันแล้วแถมกูโดน1 วันไปแล้วด้วย ก็ยังไม่โดนนี่หว่าโดนรอบต่อไปเป็น1 วันแล้วที
มึง toxic ไอ้เหี้ย
ไม่กูแค่พิมพ์เยอะเกิน
มึงต้องให้กูทำ damage นะมาวิน แต่กูกำลังโดนทำ
ได้
damage โอ้ยเชี่ยแม่ง
เจอมาพระอภัยมณีอ่ะเดี๋ยวกูเป่าขลุ่ยโชว์
โอ้โห hitbox skill ไอสัตว์
เหี้ยมึงจะได้โหมดไหมเนี่ยเทป
ได้มึงก็อย่าเปิดดิกูไม่ได้มึงห้ามเปิด
ไม่ได้มันเปิดแม่งเล่นโคตรกากไอ้เหี้ย
เอ้า
พ่อมึงแล้วจะมึงแย่งกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูเอ็มมาอีกคนช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนเอ้ยกูตายปล่อยให้กูตายเลยปล่อยให้กูตายเลย
พระอภัยมณี
เอ้า
พระอภัยมณี
แล้ว skill 3กูมันหายไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์ กูเชื่อมั่ง
ไอ้เหี้ย เทปมึงไปไหนอะ
เฮ้ยมาวิน ไปสวย
เอ้ยกูจะตายเนี่ยมึงให้กูเปิดโหมดได้ยังเนี่ย
กูจะได้แล้วกูจะได้แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียววิน skill เดียวโดนกูได้เลย มึงบล็อกไว้มึงบล็อกไว้ มึงอย่าตาย กูได้แล้ววิน เปิด เปิดเออเหี้ย
เอาไอ้นั่นก่อนเลย
กูวิ่งมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
พ่อมึงไงสัส ไอ้ควาย20 damage ไอ้ควาย20 damage
น่าแล้ว
20 damage แค่20 damage แต่ฟันไม่โดนเลยวินนั่นเหรอ
ไม่ถ้ามึงฟันโดนแค่รอบเดียวเอากูตายปะเนี่ย
ตายไม่ตายเอาดิเอาดิ สวย โหมดมึงต้องโหมดก่อนกูใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
มึงอะหมดก่อนกูมึงเปิดก่อนกู
เออกูลืมไอ้เหี้ย เอ้ย
กูจะหมดแล้วนะหมด
มึง กูหมดก่อนมึง เทนจิไคจิน
แล้วมึงจะเหลือแล้วมึงอะ
เข้ามาอยู่เข้ามาอยู่กูแล้วป้องกันกูไว้นะ
หาพ่อมึงอะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนชิบหายเลยสัตว์
หมดมันหมดเร็วอ่ะ เอาเหี้ยดู โอ้เชี่ยมันยังโดนอยู่โอ้โห
คนนี้M1 เป็นนะเทปกิลกาเมสตัวเนี้ย
โอ้ยมัน
เฮ้ยทำไมสีตัวอย่างวะ อะลอง สีทอง
hitbox โคตรใหญ่สัตว์แต่ไม่โดน
เอาหาพวกมึงเผาตัวนั้นไหนอ่ะ เฮ้ย
ส้นตีนอะไรมึง
เทป
โอ้ยกูก็โดน
เทป
ช่วยแล้ว
รถอ้าวไอ้เหี้ยไม่ตายเลย
เอาไอสัตว์สวย เอา
โอ้ยแรงเหลือเกิน
โอ้โหเชี่ยแม่ง มองไม่เห็นไอ้เหี้ยมันยังโดนอยู่เนาะ ไฟเผาระวังมัน เป็นเคาน์เตอร์เว้ย
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยไฟเผามึงเนี่ยไอ้สัส เมื่อกี้มัน เคาน์เตอร์แล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
ได้หมดยังกูได้หมดแล้วแหละ
ยังอีก2 บาร์
ตัวโคตรกากเลย
ยา โอ้ ไอ้เหี้ย
เทพเทพเทพ
ช่วยแล้วช่วยแล้ว กูตายแทนกูช่วยแล้ว
เทพ เทพ มันไม่ได้ช่วยกูมัน
กูก็จะตายเหมือนกันเนี่ยไอ้สัตว์
skill มันไม่หยุด
กูจะได้หมดแล้วกูจะได้หมดแล้วอดทนเอา
กูยังไม่ได้เลยว่ะ
ไอ้กูได้ละไอ้สัตว์ มึงได้ยังเนี่ย
ได้ละยังอีกนิดนึง
ไอ้เหี้ยมาดิมานี้ก็เก่งเหมือนกันไอ้สัตว์ไอ้ปัญญาอ่อน กิวจ๋ามึงยังไม่ได้หมดใช่ไหมกิว เอ้ยไม่โดน
เอามัน เอามัน
ไม่โดน
เอามัน เอามัน มึงตีมันอีก
กูตีอยู่มันอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยมัน
ไป ไม่มึงกระโดดตามมันไปเลยที่ มึงพอมึงตีไม่ได้ปุ๊บมึงกระโดดตามมันไปเลยเชื่อกู
ดาบตะวันลุ่งเอามันเอามันเอามัน สวย
เทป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 ไอ้ควาย
มันไม่โดนได้ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อมึงหยุดก่อนดิมึงให้กูก่อน
มึงหยุด
อ๋อ ไม่มึงไปสักทีดิวะไอ้สัตว์
อ้าวหลุดเกมเลย
โอ้กูจะหมดแล้ว
หลุดเกมเลย
หลุดหาพ่อมึงอะแล้วกูเหลือมันกับมันเนี่ย พ่อมึงอะเนี่ย ไอ้สัตว์กลับมา
กูหลุดแล้ว
โคตรกากเลยอ่ะ กระโดด
เอ้า มึงเก็บ skill ไว้ซับกูหน่อยก็ได้ skill ถึกๆมึงไงเหี้ยเอ้ยไม่ใช่ถึกมันกูนี่หว่า
กูโดนคอมโบอยู่ไอ้สัส
กูก็โดนเหมือนกันเนี่ยเหี้ยแพ้เลย
กระโดดดิ
แพ้ละนางศูนย์ damage
กูตายเลย
ยังไม่ตาย เอ้ยมัน
เออวันนี้เทป
นี่ไปแล้วใช่ปะ
กูเทปเนี่ย
มึงจะบล็อกมึงจะ double block ทำควยเลยมึงเนี่ยเหี้ย มันไอ้นี่นะ จับใครวะ
เผาผลาญทุกสรรพสิ่ง
โดน
กูรับให้ละ
สวยสวย อย่างน้อยมึงไม่ได้หมดแต่กูก็ยังได้หมด แม่งไม่โดนนี่นั่นกูเก็บ3ไปช่วยมึงแล้วกัน ระวังระวัง
เผาผลาญ
โอ้ยเหี้ยท่ากากๆไอ้สัส
กระโดด กระโดด
ไอ้ควายเหี้ยมันฉลาดกว่าเรา เอา แพ้แล้ววิน
มึงโดนอ่ะ
ไอ้เหี้ยตัวหนึ่งก็ได้โหมดช้าไอ้เหี้ย อีกตัวโหมดก็ทำควยเลยไม่ได้ไอ้เหี้ย สรุปทีม combo แล้วมัน perfect ใช่ไหมเนี่ย
เพอร์เฟกต์มันแม่มึงไง เผาผลาญ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
กูจะได้หมดแล้ว
กูแน่ใจ
แน่ใจ อีกประมาณ1.5 ขีด
ทำไมเขาไม่เปิดโหมดวะ The fuck? โหมดมันกากอะ
จะกระโดดเนาะ
ตัวพวกกูมัน
นุริโต
พ่อมึง บอกไปน้อง กู
เหลืออีกชีวิตหนึ่งไอ้เทป
เอ้ามึงได้หมดยัง กูโอเคมึง
กูได้ละ
เปิด พ่อมึงใน สัตว์ เหี้ยเหลือแค่เทปสินะ กูชนะไงเนี่ย
ไอ้ยมึงเชื่อกูดิเออเชื่อฟังคำแนะนำอาจารย์
ไม่ได้
โอ้มึงไม่มี ขาดแล้วกระโดดหนีแล้วเทพไอ้สัตว์ ไอ้ควายทางก็เสียไอ้เหี้ย
ทำไมกูยังไม่มี
กระจอกไม่หายเลยไอ้สัตว์ตายแล้วมึง
ทำไมกูจะไม่มีเหี้ยโอเคกูไม่มีละ
ตายแล้ว มึงไม่เชื่อใจกูเว้ยถ้ามึงเชื่อกูมึงชนะไปแล้วอ่ะ
กูพลิกโชว์กูพลิกโชว์น้องหุบปากไว้พลิกโชว์เลือดเหลือ
มึงมี combo one shot ได้ไงวะไอ้ควาย
ติ๊กหนึ่ง ไม่มีแต่มันวิ่งหนีกูด้วย เดี๋ยวพลิกโชว์น้องเดี๋ยวพลิกโชว์เดี๋ยวพี่พลิกโชว์เป็นไง combo
ใครสอนมึง combo เลย
ไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่แลนเซอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยในคลิปแม่งมึงทำคลิปสอน combo ไป ป่ะเปลี่ยนทีม combo เลิกเล่นเดี๋ยวไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัส เคลิโตโอ้ก่อนแพ้แล้ว ไอ้ปัญญาอ่อน
ไอ้สัตว์มันเกิดตรงนี้เหี้ยอะไรวะ
มึงก็รู้มันวันเกิดตรงนี้อยู่แล้วอ๋อนี่อะไรมึงเนี่ย โอเค สัตว์
ไม่เก่งจริงกระโดด
ชิบหายมาวินมาวิน
กูช่วยละ
สวยก่อนขอบคุณมาก ไปเอา combo ไป เดี๋ยวมันตายมันตาย ไอ้พวกเชี่ยนี่มันปิงนะเนี่ย
คนไทยไม่เหรอวะ
โอ้โหแม่ง พลาดเลยอะ ไอ้เป็นคุยเฮ้ย
ตาย กูอะคิริโตะเอ้าเทป
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เทป เทป เทป
อะไร
เทป
อะไร
ไป
<laughs> อะไรของมึงวะไอ้เหี้ย
กูจะไปรู้ไหมมันไม่งัดมันไม่ลอยกูอ่ะ ไอ้สัตว์ช่วยกู
ปะ
ไอ้สัตว์ สุดยอดมาก
มาวินจะตายนะ
โอ้โห
เออเปิดโหมด
อืม
ก่อนเปิดโหมด
กูรับเลย มีชูหัวนมแล้วขอดูหัวนมหน่อย
โยยเต็งไข่
รีบเหรอไอ้สัตว์
มือเลียวคือจบ
แล้วมึงจะมาตีตัวเดียวกูทำไมวะ
ตีหมดไปสนลูกใคร
กูร่างทองเลย
เอาก่อนยังไม่หมดเหรอเออช่างแม่งเหรอเหี้ย เอ้ามันเปิดโหมดได้ไงวะ
มันจะหักเงินมึงรู้เปล่า
อ๋อตัว มันจะเล็งใครวะระหว่างกูกับมึง โอเคมันเล็งไอ้กากมันไม่เล็งไอ้หล่อ
กูรับไม่หยุด
โอ้โหเหี้ย
กูรับไม่หยุด
ขอก่อน
เทปมันไม่ตายนะเทป
โอ้กูเนี่ยตาย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
เรียบร้อยน้องเราได้ปะเราได้ปะ
ไปเลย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 เอาไอ้เหี้ยนี่โง่ปะเนี่ยสัตว์เลี้ยงกู
เอามัน
ไปเลยมึงหักสักทีดิไอ้
จากแม่